เดิมเลยเนี่ยอับดุลฮาลีมเนี่ยเราจะใช้เตาแบบเนี้ย ของเดิมเนี่ยเราจะใช้เตาแบบนี้ นะ เป็นเตาฟืนเหมือนกัน พนักงานทุกคนจะต้องผ่าน หมายถึงผ่านน้ำยาฆ่าเชื้ออ่างนี้ เวลาจะเข้ามาทำงาน หรือในกรณีที่เดินเข้าห้องน้ำและจะเดินมาทำงานอีกก็ต้องผ่านน้ำยาฆ่าเชื้อตัวนี้ แต่ในกรณีลูกค้ายังไม่มาสั่งของแล้วแต่ยังไม่มาเราจะเอาของเนี่ยสินค้าเนี่ย เราจะมาเก็บไว้โซนนี้ก่อน เราจะไม่เอาตั้งลงพื้นเด็ดขาด จะมากองไว้ตรงนี้ พอลูกค้ามาแล้วเราก็จะมาลากแล้วเอาส่งออกไป เพราะว่าเราเป็นมุสลิมเราต้องเป็นตัวอย่าง
พบกับบังมินใจเผื่อแผ่ กับการแบ่งปันประสบการณ์ดีๆในรายการใต้ร่มเงาอิสลามศุกร์นี้ 20:00 น.อินชาอัลลอฮ์